ทางการวินิจฉัยของศาลเป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าคำตัดสินนั้นมีผลตั้งแต่การตัดสินนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรอเอกสาร แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยความสมบูรณ์นะครับเราก็จะต้องทำให้ ครบถ้วนตามธุรการนะครับเราก็ทางเลขาก็จะติดตามจนกว่าจะได้หนังสือให้ได้ และเราคงต้องถามด้วยว่าเหตุใดมีความล่าช้าแตกต่างกันกับตอนที่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเราปรับตัวเลขนะครับพอทันทีที่ได้รับการตัดสินนะครับเราก็ปรับตัวเลขจาก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็น ห้าร้อย ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับเพราะนั้นยืนยันกับสมาชิกนะครับและพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครบ ห้าร้อย ท่านและคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สามารถกลับเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้ครับ
ครับ ครับก็อยากจะขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงที่อยู่ทางบ้านที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ต่อไปก็จะกลับไปทำงานให้เต็มที่อย่างให้สมอย่างที่ทุกท่านรอคอยครับ แล้วก็เจอกันทั้งในสภาแล้วก็นอกสภาทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ
Holding.